ทีนี้พอช่วงเย็นค่ะคุณผู้ฟังมาต่อกันช่วงเย็นคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของการจัดงานในปีนี้พี่น้องประชาชนแห่ไปร่วมงานกันโอ้โหเยอะมากค่ะคุณผู้ฟังคะปีนี้เนี่ยเยอะแล้วก็คึกคักมากพอสมควรเลยนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากค่ะเดินทางมาเที่ยวชมงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งอย่างคึกคักนะคะไปชมขบวนแห่เทพนะทั้ง10ขบวนนะคะแล้วก็ขบวนแห่พระนางภูปตินทรลักษมีเทวีโดยปีนี้ค่ะแสดงโดยคุณขวัญอุสามณีไวทยานนท์นักแสดงดารานักแสดงนะคะพร้อมกับชมขบวนแห่สักการะน้อมจิตบังคมพนมรุ้งนาฏการนางรำจากทุกอำเภอร่วมพันคนนะคะรำถวายสักการะแล้วก็ร่วมอุดหนุนสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นในตลาดอารยธรรมวนำรุงด้วยนะคะช่วงเย็นเนี่ยคึกคักมากพอสมควรเลยคุณผู้ฟังคะที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะตำบลตะเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงเวลา 16 นาฬิกา เป็นต้นไปนะคะโดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะโดยนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการเปิดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี 2568 ที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับทางอำเภอเฉลิมพระเกียรติการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างวันที่ 4-6 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อเสริมสร้างการท่องเที่ยวตามรอยอารยธรรมขอมและก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานแสดงถึงเอกลักษณ์ทรงคุณค่าของท้องถิ่นค่ะและก็ศิลปวัฒนธรรมที่ต้องอนุรักษ์และสืบสานสู่อนุชนรุ่นหลังบอกเล่าเรื่องราวของสถาปัตยกรรมที่เป็นมรดกของจังหวัดบุรีรัมย์และมรดกของชาติอันทรงคุณค่าอย่างน่าภูมิใจสู่สายตานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติภายในงานเนี่ยก็มี ขบวนอัญเชิญพระศิวะมหาเทพขบวนสัตว์พาหนะเทพผู้พิทักษ์ประจำทิศทั้ง10และขบวนเสด็จพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะนำแสดงโดยคุณขวัญอุสามณีนะคะแล้วก็นางจริยานำเครื่องบวงสรวงประกอบด้วยเทพพานะผู้พิทักษ์ประจำทิศทั้ง10นางสนมกำนันเหล่าทหารข้าทาสบริวารดำเนินผ่านเสานางเรียงประดับด้วยธงทิวยิ่งใหญ่อลังการค่ะขึ้นไปบนอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะแล้วก็รับชมการแสดงชุดระบำอัปสราบุรีรัมย์จากนั้นค่ะช่วงค่ำนะคะเป็นการแสดงแสงแห่งศรัทธาปราสาทพนมรุ้งขบวนแห่สักการะน้อมจิตบังคมพนมรุ้งนาฏการจากนางรำทั้ง23อำเภอกว่า700คนแต่ ตอนแรกเนี่ยว่า700คนคุณผู้ฟังหลังจากนั้นเนี่ยท่านนายกเหล่าได้เปิดรับสมัครบอกว่าใครอยากรำมารำด้วยกันได้เลยจากนั้นเนี่ยนางรำเนี่ยเป็นพันคนเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมารอรับชมขบวนแห่กันจำนวนมากเลยทีเดียวคุณผู้ฟังคะทีมงานสวทบุรีรัมย์ของเราก็ร่วมถ่ายทอดเสียงในงานนี้ด้วยคุณผู้ฟังบรรยากาศคึกคักมากแล้วก็มีถ่ายทอดสดผ่านทางช่องของ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์เพจบุรีรัมย์ไปไหนดีนะคะรวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยหลายๆเพจนะคะก็มีการถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามรับชมกันนะคะบรรยากาศก็คึกคักมากพอสมควรเลยนะคะก็เป็นงานในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ